ทีนี้ Health and Mentality เนี่ยมันคืออะไร
จริงๆต้องบอกก่อนว่าสถาบันเราเนี่ยนะครับจะเป็นสถาบันที่สอนให้ทุกคนเนี่ยสามารถยืนด้วยขาตัวเองในตลาดได้ มันเป็นคอนเซปต์ที่ถูกต้องเนาะการที่วันนี้เราจะชนะตลาดด้วยตัวเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการเทรดเนี่ยมันเหมือนการที่วันนี้เราเป็นนักกีฬาเลย มันใช้เรื่องของวิธีคิด มันใช้เรื่องของจิตวิทยา ซึ่งกีฬาก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะเรื่องของทักษะใช้เรื่องของการดูพฤติกรรมคู่แข่ง ซึ่งการเคลื่อนที่ของราคาทองคำเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันเกิดจากคู่แข่งคิดเหมือนกันกด buy กด sell ซึ่งวันนี้นะครับการที่เราจะเป็นนักกีฬาเนี่ยเราก็ต้องดูพฤติกรรมของคู่แข่งให้เป็นอ่ะอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่นักเทรดเนี่ยเหมือนนักกีฬาก็คือสภาวะจิตใจต้องเข้มแข็ง นักกีฬาที่เป็น The Best เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ทักษะอย่างเดียวไงเขาไม่ได้มีแค่ความฟิตอย่างเดียว แต่สำคัญคือเขามีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งกว่านักกีฬาทั่วไป เขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากกว่า เขาอาจจะไม่ได้ฉลาดมากกว่านะ เห็นด้วยไหมว่าตอนที่คุณเจอสถานการณ์ที่มันแย่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดเนาะหรืออาจจะลงทุนผิดพลาด หรือการทำธุรกิจเนี่ยแล้วเกิดความเสียหาย สังเกตไหมว่าถ้าจิตคุณไม่แข็งเนี่ยคุณจะไม่สามารถคิดอะไรออกได้เลย ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้มาเยอะแค่ไหน ถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าจิตใจคุณไม่แกร่งเนี่ยคุณจะไม่สามารถคุมตัวเองได้เลย เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเหมือนนักกีฬาเลย จริงๆแล้วเนี่ยการเทรดเนาะนะครับการลงทุนการทำธุรกิจเนี่ยเหมือนเราเป็นนักกีฬา แต่มันแค่แตกต่างกันที่เลยไหมคือการเทรดเนี่ยมันง่ายกว่า เพราะมันใช้ mentality ที่อยู่ข้างใน ความแข็งแกร่งจากภายในอย่างเดียวเลย แต่นักกีฬาเนี่ยมันต้องภายในและภายนอกอะ่ะมันมีการปะทะมันมีเรื่องของความเจ็บปวดทางร่างกาย ซึ่งวันนี้การที่เราจะชนะตลาด การที่วันนี้เราจะประสบความสำเร็จกับอะไรบางอย่างอะแน่นอนครับ คุณต้องมีสุขภาพดีใช่ไหมสุขภาพดีคือฟิตนะ และไอ้ความฟิตของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมี mentality stronger นะครับมันจะเชื่อมไปสู่การที่วันนี้คุณจะมีสภาวะจิตใจที่แกร่ง ถามว่า mentality เนี่ยนะครับมันสำคัญแค่ไหนสำคัญมากนะ ถ้าวันนี้จิตคุณไม่แข็งนะ คุณก็ไม่สามารถทำตามวินัยได้ มันไม่ใช่แค่วินัยอย่างเดียว การที่วันนี้คุณผิดพลาดแล้วคุณจะคุยกับตัวเองอะ self talk กับตัวเอง คุยกับตัวเองในเชิงบวกเนี่ยถ้าจิตคุณไม่แข็งคุณคุยได้ปะมันคุยเรื่องลบอะมันไม่ได้คุยเรื่องบวกแล้วอะการที่วันนี้คุณจะตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้น จิตใจต้องแกร่งปะต้องแกร่งนะ การที่วันนี้คุณจะเดินตามแผนแบบ 100%แบบไม่นอกแผนอะไม่ overtrade ไม่ over lot อยู่ในแผนการ 100%จิตใจสำคัญไหมนี่ไง 4 ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย กลับมาดูแลตัวเอง 100%ตัดสิ่งที่ทำร้ายเราอะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างอะบุหรี่อะไรที่มันไม่ดีน้ำตาล ผมตัดออกจากชีวิตหมดเลย ปรากฏว่า 3 ปี 4 ปีที่ผ่านมา ผมแปลกใจกับตัวเองมากเฮ้ยทำไมเราสามารถคุมตัวเองได้ดีมากๆ การที่วันนี้เราจะชนะอะไรบางอย่าง ไม่ว่าเราจะชนะตลาด Forex นะครับหรือตลาดหุ้นนะครับหรือวันนี้คุณจะทำธุรกิจแข่งกับใคร หรือการที่วันนี้คุณจะเป็นนักกีฬาที่จะเป็นผู้ชนะสำคัญคือคุณต้องมีสุขภาพที่ดี แล้วการที่วันนี้คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันเริ่มจากอะไรอะย้อนกลับมาเนี่ยมันเริ่มจากการที่วันนี้คุณต้องชนะตัวเองให้ได้ปะแล้วการที่วันนี้คุณจะชนะตัวเองได้อะคุณจะชนะตัวเองได้ยังไง ถ้าวันนี้คุณคุมตัวเองไม่ได้ แล้วการที่วันนี้คุณจะมี self-control ได้เนี่ยย้อนกลับไปคืออะไรครับจุดเริ่มต้นคือสุขภาพครับสุขภาพเนี่ยมันก็คือความสำเร็จไงเห็นด้วยไหมแล้วมันเป็นความสำเร็จที่ดีที่สุดอะที่หลายคนมักจะมองข้าม ง่าย ๆ เลยว่าคุณลองตื่นมาแล้วคุณนอนไม่อิ่มอะคุณว่าคุณนั่งประชุมรู้เรื่องไหมคุณนั่งเฝ้าจอเนี่ยนะครับคุณจะมีสมาธิไหมนั่งอ่านหนังสือเนี่ยนะครับหรือนั่งฟังคลิปอะไรดีๆเนี่ย100%คุณจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสำคัญมากเลยแหละที่หลาย ๆ คนมองข้าม ตอนนี้เรากำลังฝึกฝนใช่ไหมเรากำลังจะเก็บชั่วโมงบินเพื่อเราจะชนะตลาด แต่วันเนี้ยโอเค สิ่งนั้นเนี่ยเราทำดีอยู่แล้ว แต่เราต้องย้อนกลับมาทำสิ่งที่มันสำคัญที่สุด ซึ่งไอ้ความสำคัญเนี่ยมันมีความสำคัญถึง 80%เลยนะ มันอยู่ข้างในเราอะส่วนเรื่องอื่นที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยมันมีความสำคัญเพียงแค่ 20 ครับ คุณต้องให้ความสำคัญกับจุดที่มันสำคัญคือสุขภาพ แล้วก็ mentality นะครับ ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ประกาศเนาะแล้วก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองมาวิ่งดู ลองมาออกกำลังกาย คุณอาจจะไม่ต้องวิ่งก็ได้ ถ้าคุณชอบว่ายน้ำคุณก็ไปว่ายน้ำคุณชอบปั่นจักรยาน คุณก็ไปปั่นจักรยาน ปรากฏว่าคนที่ทำตามที่ผมบอกเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ ทุกคนบอกว่าเออทำไมแปลกเนาะทำไมเขาสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น พอเขาควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นไปไง เวลาที่เขาเทรด เวลาที่เขาทำอะไรบางอย่างนะครับ เขาจะมี mindfulness คือมีสติและอยู่กับปัจจุบัน มันก็เลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ Fastbull เนาะสร้างนักเทรดเนี่ยชนะตลาดมากที่สุด ตั้งแต่เราทำกันมาเลย ตลอด 6-7 ปี ปีที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องสำคัญน่ะอย่างที่บอกไปว่าสุขภาพกาย สุขภาพจิตมันคือเรื่องสำคัญ ใจพร้อมกายพร้อมคุณถึงจะทำได้อะคือคนที่สุขภาพไม่ดีอ่ะเราจะเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่ไปหมด สมมตินะถ้าคุณวิ่ง 42อ่ะแล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณไม่เคยวิ่ง คุณรู้สึกไง คุณรู้สึกยาก คุณจะรู้สึกมันน่ากลัว คุณจะรู้สึกว่าโห คุณจะทำได้ไงวะ แต่ถ้าวันนี้คุณทำได้แล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอคุณทำได้แล้วเนี่ย สังเกตไหมว่าความกลัวเนี่ยมันจะลดลง มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะ พอเราพิชิตมาราธอนได้อะ42 กิโลนะ อันนี้พูดถึงตัวผมนะ ปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยผมติดอยู่ที่ล้านเหรียญล้านเหรียญนะ มันไปไม่ได้อะมันไม่ใช่แค่การเทรดนะ ผมทำธุรกิจ ผมลงทุนในหุ้น ผมทำอะไรก็แล้วแต่ทำไมปัญหามันใหญ่ แต่พอเราสามารถจบมาราธอนได้อะเราจะรู้สึกว่าปัญหาแค่นี้เหรอวะ ก็แค่ cut loss เหรอวะ ก็แค่เริ่มใหม่เหรอวะ ก็แค่ทำให้ได้มากกว่าคู่แข่งอะเราก็ชนะแล้วอะคู่แข่งไม่ได้วิ่งมาราธอนนะเว้ย เราแม่งวิ่ง 42 มาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกที่เรียกว่า self confidence อะมันมีเรื่องของ self esteem ด้วย มันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ มันเป็นเรื่องของความมั่นใจอะเวลาคนมันมั่นใจอะทำอะไรมันก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งอะที่สำคัญคืออะไรไหมพอเราสุขภาพดีหุ่นเราก็ดีด้วยไหมเขาเรียกว่ามันเป็นผลพลอยได้นะ สุขภาพดีเรามี ซิกแพคอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะตอนที่เราแบบสุขภาพไม่ดีเนี่ยโอ้โหใครมาขอถ่ายรูปเนี่ยเราไม่อยากให้ลงเลยเดี๋ยวนี้เราถอดเสื้อถ่ายโชว์ซิกแพคแม่งเลยอะไรเงี้ยมันจะมีความมั่นใจและความมั่นใจเนี่ยมันจะส่งต่อให้เราไปมั่นใจในเรื่องอื่นสังเกตป่ะคนไม่มั่นใจแม่งก็ไม่มั่นใจอยู่อย่างนั้นทำอะไรเปลี่ยนกี่อย่างก็ไม่มั่นใจ แล้วทำแบบไม่มั่นใจสำเร็จไหม แต่ถ้าวันนี้เราทำแบบมั่นใจอะเราเป็นคนมั่นใจเราส่องกระจกตัวเองแล้วโอ้โหแม่งเราดูดีขึ้นนะเรามั่นใจมากขึ้นเวลาเราเทรดเราลงทุนเราทำธุรกิจเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วคนที่มีความมั่นใจทำอะไรมันก็ออกมาดีทำอะไรมันก็สำเร็จไปแล้วครึ่งนึงอ่ะคุณไปดูนักกีฬาดินักกีฬาที่เป็นผู้ชนะนะนักมวยเนี่ยเวลาเปรียบมวยนะคนที่ชนะเนี่ยจะมองตาตลอดเลยเพราะอะไรอ่ะเขามองตาคู่แข่งเพราะเขามั่นใจคนที่ไม่มีความมั่นใจจะหลบตาสังเกตไหมลองย้อนไปดูวิดีโอวันที่เขาชั่งน้ำหนักแล้วดูเขามองตากันคุณจะรู้เลยว่าอันนี้คือผู้ชนะคนนี้คือผู้แพ้ความมั่นใจอย่างที่บอกไปว่าคนที่มีสุขภาพที่ดีมันจะส่งผลต่อสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งแต่สุขภาพมาก่อนนะแล้วสภาวะจิตใจเนี่ยจะเริ่มแข็งตามมันจะมีวิธีการฝึกจิตให้แกร่งเนี่ยหลายรูปแบบสมัยก่อนเนี่ยผมก็นั่งสมาธิผมรู้สึกว่ามันดีแต่ตอนนี้ผมได้วิธีการใหม่คือการวิ่งสมาธิวิ่งบวกสมาธิก็คือการวิ่งสมาธิมันรู้สึกอึดอัดเวลาวิ่งเนาะเราต้องคุมตัวเองให้ได้อะเขาบอกว่าสมองกับใจมันจะต้องสู้กันสมองเราจะยอมแพ้ตลอดเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่มันคับขันนะสมองเราจะบอกตลอดเลยมึงยอมแพ้ซะมึงยอมแพ้เขาต้องการประหยัดพลังงานเราแต่ใจเราอะมันต้องแบบต้องสู้อะความรู้สึกมันจะอยู่ที่ใจอะกูไม่ยอมแพ้แต่คนที่จิตใจอ่อนแอเนี่ยเวลาที่สมองส่งสารเคมีบางอย่างเพื่อบอกให้เขายอมแพ้มันจะมาทางความรู้สึกนะเขายอมแพ้ทันทีเลยอันนี้คือสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งเวลาที่เราล้มเหลวเวลาที่เราเจออุปสรรคเนี่ยสังเกตไหมหรือเราเจอความพ่ายแพ้พอแตกคัดลอสสังเกตไหมเวลาเราจะกลับไปทำมันจะยากเพราะสมองมันจะหลั่งสารเคมีมาที่ความรู้สึกของเราอารมณ์ของเราเพื่อให้เราออกจากสิ่งนี้มันจะเป็นความรู้สึกต่อต้านถ้าคุณจิตแข็งนะคุณจะไม่สนใจความผิดพลาดแล้วที่สำคัญเนี่ยคนจิตอ่อนเนี่ยจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเจอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นเหยื่อเขาชอบทำอะไรเดิมๆอ่ะแต่คนจิตแข็งเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมันจะทำให้เขาเติบโตและเขาไม่ต้องการที่จะอยู่ที่เดิมด้วยแล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคนจิตแข็งเนี่ยเขาชอบความเสี่ยงแต่คนจิตอ่อนเนี่ยจะกลัวความเสี่ยงเขาจะไม่ยุ่งกับความเสี่ยงเลยแต่คนจิตแข็งเนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าความเสี่ยงเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งเสี่ยงสูงความสำเร็จก็ยิ่งสูงแต่คนจิตแข็งก็จะรู้ไงว่าเฮ้ยยิ่งความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาจะต้องทำไมไปหาความรู้ไอการหาความรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของวินัยไงแต่ถ้าคนจิตอ่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องมีวินัยด้วยหรอ เขาขี้เกียจอะมันมาที่ความรู้สึกไงเขาขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมแต่คนจิตแข็งคือทททกูจะทำวันเนี้ยกูจะรีบล้มแล้วกูก็จะรีบสำเร็จคือมันเป็นสิ่งที่สำคัญอะมันเหมือนเป็นกระดุมเม็ดแรกแล้วกันทุกคนเนี่ยพยายามจะติดกระดุมเขาเรียกว่าติดกระดุมท้ายเสื้อแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระดุมเม็ดแรกซึ่งถ้าวันนี้กระดุมเม็ดแรกเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งสุดท้ายถ้าคุณจะรวยเนี่ยนะไอ้ความรวยเนี่ยมันมาที่หลังคุณทำสิ่งรอบตัวให้ประสบความสำเร็จก่อนเริ่มง่ายสุดคืออะไรไหมทำร่างกายทำจิตใจให้คุณสำเร็จเดี๋ยวความสำเร็จอื่นจะตามมาเองเดี๋ยวความรวยเนี่ยมันมา